ว่ายน้ำสวัสดีค่ะ อันนี้ว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำแบบนี้ <laughs> ว่ายน้ำแบบนี้กับว่ายน้ำแบบนี้มีสอง สวัสดีค่ะ ก็เมื่อเช้าก่อนไปทำงานนะคะ เมื่อวานก็หยุดงาน น้ำมาเมื่อคืนวันอาทิตย์ กับเมื่อคืนวันจันทร์ เมื่อคืนวันจันทร์น้ำมาเยอะมากและแรงมากนะคะ ตามคำทำนายเลยนะคะ ที่คลิปก่อนหน้านั้นที่บอกว่าน้ำทะเลหนุนวันที่แปดวันที่เก้าสิบเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ระบุไว้ ก็ตรงค่อนข้างแม่นนะคะ ถ้าเป็นหวยคงถูกกันทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ อ่าก็เลยถ่ายคลิปมาเมื่อเช้าลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาอ่าว่ายน้ำนะคะ วิธีว่ายน้ำว่ายแบบไหนว่ายแบบนี้หรือว่ายแบบนี้นะคะ ก็มีภาพตลกๆให้ดูนะคะ แต่จะบอกว่าน้ำดำครึ่งทวีปไม่รู้ว่าจะมาถึงเมืองไทยไหมและมาเมื่อไหร่นะคะ ครึ่งทวีปนะคะปู่ก็บอกว่าซื้อเรือไว้นะลูกเตรียมข้าว ข้าวที่ที่เป็นข้าวสุกแล้วนะคะ ที่เขาเป็นเอาไปตากให้แห้งอะ่ะ แต่ถ้าอบได้ก็อบนะคะ เมื่อก่อนข้าววัดจะเหลือทิ้งใช่ไหมคะ ให้หมาบ้างให้หมูบ้าง ให้นกบ้าง แต่ถ้าตอนนี้เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ ตากไว้เลยนะคะ หรือเอาไปได้นะคะ ใครที่เขาไม่มีรายได้นะคะ แนะนำไปขอข้าววัดนะคะ มาทำประตูขายนะคะ พอพระท่านบิณฑบาตได้เยอะแล้วก็เอาไปแจกตามสถานที่ต่างๆแล้วพอเหลือนะคะ เราก็ไปขอแบ่งท่านได้นะคะ บางวัดก็ไม่รู้จะเอาไปไหนนะคะ ก็ไปขอท่านนะ เข้าไปตามวัดนะคะสำหรับคนที่ตกงานก็อย่าไปแย่งกันนะคะ อย่าไปตีกันในวัดนะคะ มันจะบาปเยอะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความอยู่รอด แล้วจะไปทำข้าวตูขายก็ได้ หรือจะเอาไปอบเอาไว้นะคะ อบแล้วเราสามารถเอามาแพ็คขายได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่า คือถ้าเรามีข้าวสาร ถ้าเรามีข้าวสารแต่ว่าไม่มีไฟอย่างเงี้ย สมมตินะคะ แต่มันคงยังมีอยู่แหละ หรือว่ามีฟืนแล้วก็เปียกอะค่ะ ก็เตรียมพร้อมพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าคนที่จะรอดชีวิตคือคนที่มีข้าวตากแห้งเอาไว้ค่ะไว้ทาน เพราะว่าข้าวตากแห้งเนี่ยก็คือข้าวสุกแล้วตากแห้ง แล้วก็กินประทังชีวิตนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าน้ำดำมาเนี่ยเรื่องใหญ่นะคะ แล้วเราจะปลูกข้าวบนแพกันได้ไหม อันนี้ในหลวงรอเก้าท่านมาบอกในคืนวันก่อนนะคะ ที่ทำคลิปลงไป ก็ฝากไว้นะคะไม้สีสุกก็มาต่อแพได้นะคะ ปลูกต่อแพปลูกข้าวปลูกผักทำอะไรก็บนแพนะคะเตรียมเอาไว้ก่อนดีกว่าดีกว่าให้น้ำท่วมแล้วไปตัดไม้ไผ่อะไปดู ไปดูคลิป อ่าว่ายน้ำกับทำสะพานรัวๆนะคะโชคดีมีความสุขมีเงินใช้มีเงินเก็บปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานะคะ โชคดีสวัสดีค่ะ บ้านสองค่ะ ลงไปตรงนี้นะคะ อุ้ยแค่นี้เอง ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำสวัสดีค่ะอันนี้ว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำแบบนี้ <laughs> ว่ายน้ำแบบนี้กับว่ายน้ำแบบนี้มีสองว่ายไปแล้ว ให้ดูว่าน้ำหนูเยอะแค่นี้ มีความสุขไหมล่ะ ได้เล่นน้ำกันทั่วหน้า อุ้ย อุ้ย น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมมอมค่ะน้ำ ไปแค่ทางเดินก่อนนะคะ